มากับอีกหนึ่งข่าวสาวสวยหน้าลูกครึ่ง มารีโพสต์อัปเดตเส้นทางชีวิตใหม่ รักไม่ยุ่งมุ่งความเร็วแล้วล่ะค่ะ สำหรับนางเอกสาวมารีเบิร์นเนอร์ เพราะหลังจากที่มีข่าวลือว่าเลิกกับหนุ่มกันนภัทรแล้ว สาวมารีก็ขอไม่ตอบอะไรอีกแล้ว ทำให้หลายคนฟันธงว่าคู่นี้คงจะจบความสัมพันธ์กันแล้วจริงๆ เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาคือหนุ่มกันนภัทรได้ไปงานแต่งของน้องชาย และเราก็ไม่เห็นสาวมารีเบิร์นเนอร์ในงานจริงๆด้วย แล้วหลังจากที่มีข่าวรักเลิกกันหลายรอบ ซึ่งตอนนี้สาวมารีเองก็ได้เดินทางเข้าสู่เส้นทางนักแข่งรถ ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าตัวอยากทำมานานแล้ว และจะประเดิมสนามแรกที่งานโตโยต้า สองพันยี่สิบ การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วย เอาเป็นว่าต้องรอติดตามแล้วกันนะคะ ซึ่งล่าสุดเองสาวมารีก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง นอนนั่งอยู่ในสนามแข่งรถพร้อมแคปชั่นว่าการผจญภัยครั้งใหม่ งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันสนั่นเลยทีเดียว จะว่าอย่างไรบ้างเราไปดูเลยค่ะ สุดๆไปเลยค่ะแม่เกอทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ทำทุกอย่างจะดี แม่เกอสุดยอดที่สุดแล้ว รอเชียร์และรอชมอยู่หน้าจอนะคะคนเก่ง ที่หนึ่งในใจเรา สุดๆไปเลยค่ะ เต็มที่กับทุกสิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งสวยและเก่งสุดยอดเลยคนนี้ รอเชียร์คนสวย ขอให้ได้ชัยชนะทุกสนามเลยนะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งที่สุดละผู้หญิงคนนี้ รักที่สุด รักนะคะคนเก่งของบ่าว ขอให้ได้ชัยชนะมานะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับสาวมารีเบิร์นเนอร์ด้วยนะคะ สำหรับเส้นทางใหม่ด้วย ก็หวังว่าการประเดิมครั้งแรกของสาวมารีนั้น จะผ่านไปด้วยดีและจะประสบความสำเร็จนะคะ อันที่จริงดารานักร้องก็เป็นนักแข่งรถกันหลายคนเหมือนกัน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสวยทั้งเก่งครบเครื่องเลยจริงๆ แถมตอนนี้ยังพ่วงด้วยดีกรีขาซิ่งอีก งานนี้ก็ต้องรอติดตามกันได้เลย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวมารีต่อ ถึงแม้ว่าความรักจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าทุกเรื่องในชีวิตของสาวมารีก็กำลังไปด้วยดี รวมไปถึงการได้ทำตามความฝันของตัวเองอีกด้วย ใครที่ชื่นชอบสาวมารีเบิร์นเนอร์ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เจ้าตัวด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะมีปัญหาเรื่องของความรัก แต่ก็มีบรรดาแฟนๆคลับที่คอยเป็นกำลังใจให้เจ้าตัว และคอยดูแลเชียร์อยู่ข้างหลังไม่ห่างเลย งานนี้สงสัยคงต้องได้ชัยชนะมาแน่เลย เพราะกำลังใจจากแฟนๆเพียบเลยล่ะค่ะ